สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยว ซูเปอร์มาร์เก็ตของคนอเมริกันนะคะ Safeway ตามเข้าไปดูกันข้างในเลยค่ะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ ค่ะ เข้าไปข้างในกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะพาไปดูแผนกเบเกอรี่กันก่อนค่ะ อ่า อันนี้เป็นด้านหน้าค่ะ แคชเชียร์นะคะ วันนี้เราจะพาไปดู แผนกเบเกอรี่กันก่อนค่ะ ค่ะ มาเริ่มกันที่แผนกเบเกอรี่ก่อนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ขนมเค้กขนมต่างๆ ค่ะ ขนมปังนะคะ ขนมปังก็ทำใหม่ๆค่ะ นี่เป็นแผนกเบเกอรี่นะคะ Dunkin' Donuts ก็มีค่ะ มีหลายแบบ อาหารทุกอย่างที่นี่เราว่าก็คล้ายๆกับเมืองไทยนะคะ นี่ค่ะ ก็ อาหารพร้อมทาน นะคะ ขนมปังต่างๆมากมาย นี่ค่ะ ค่ะ แล้วก็แผนกขนมปังเนี่ยค่ะ มียาวเหยียดมากเลย อันนี้คือแผนกขนมปังทั้งหมดเลยนะคะ เยอะมากเลยค่ะ เยอะแบรนด์มากเลยค่ะ อยาก ชอบแบรนด์ไหนก็เลือกตามแบรนด์นั้นเลย มาต่อกันที่แผนกชีสนี่นะคะ อาหารพร้อมทานค่ะ ก็คล้ายๆฟาสต์ฟู้ดบ้านเราอะนะคะ อาหารเมนูก็มีให้เลือกนี่ค่ะ หลายอย่าง มี meatball มี chicken นะคะ มากมายสลัดค่ะ ไก่ค่ะ นะคะ ไก่ก็มีให้เลือกหลายแบบ แบบชุบแป้ง ไม่แบบชุบแป้ง นั่นค่ะ แล้วก็เป็น ด้านหน้านั้นเป็นข้าวผัด มีลูกค้าสั่งของอยู่ค่ะ นั่นค่ะ มาต่อกันที่แผนก coffee นะคะ กาแฟค่ะ กาแฟก็ มีให้เลือก มากมายหลายแบรนด์ค่ะ กาแฟนี้เป็นชานะคะ กาแฟก็มีให้เลือกมากมาย หลายแบรนด์ เยอะแยะมากมายค่ะ เนสกาแฟเหมือนที่เมืองไทยก็มีนะคะ อันนี้ นะคะ เป็นเนสกาแฟก็มี ราคาก็ตามนี้เลยค่ะ เนสกาแฟ แล้วก็แบรนด์ Starbucks นะคะ เนี่ยค่ะ เนสกาแฟก็มีหลายยี่ห้อหลาย รสชาติให้เลือกค่ะ กาแฟที่นี่ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าคน อเมริกันเป็นคนที่นิยม กาแฟค่ะ ส่วนตัวเราเนี่ย ตอนนี้เราชอบแบรนด์ของ Starbucks นะคะ แต่เรา ค่ะ เนี่ยค่ะ แต่เรา เรากินเป็นธรรมดาค่ะ เป็นเอสเปรสโซ่ธรรมดาเนี่ยค่ะ แบรนด์ของ Starbucks ก็มีให้เลือกมากมายดูเลยค่ะ ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นค่ะ นี่คือหมวดกาแฟทั้งหมดนะคะ ค่ะ เยอะแยะมากมายค่ะ มาต่อกันที่แผนกไวน์นะคะ เนี่ยค่ะ เราไม่ใช่คอไวน์ เราเลยไม่รู้ว่าไวน์ตัวไหนอร่อยนะคะ หรือว่าไวน์ตัวไหนไม่อร่อยเนี่ยค่ะ ก็จะมี แต่ที่เราเราเคยชอบก็คือตัวนี้ค่ะ White Zinfandel เพราะว่าแม่สามีเราดื่มนะคะ เราก็เลยดื่มตามเขา อันนี้ อันนี้จะง่ายเพราะว่ารสชาติหวานนะคะ อันนี้เป็นแกลลอนนะคะ ส่วนตัวอื่นนี่เราไม่เคยดื่มเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เยอะแยะมากมายค่ะ สี่แถวทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยนะคะที่เราเอาไป แล้วยังมีด้านนี้อีกนะคะ ด้านนี้อีกค่ะ เยอะแยะมากมายค่ะ อันนี้คือไวน์ทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มีประมาณห้าแถวค่ะ นี่คือไวน์ทั้งนั้นเลยคอว่าคนอเมริกันที่นี่นิยมดื่มไวน์นะคะ ก่อนอาหารและหลังอาหาร ดังนั้นก็เลยจะมีไวน์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไปถึงสุด shelf นู่นเลยค่ะ ค่ะ มาต่อกันที่แผนกพาสต้านะคะ เนี่ยค่ะ shelf ทั้ง shelf มากมายประกอบไปด้วยนะคะ ซอสต่างๆที่เขาใช้ทำนะคะ แต่เราไม่ค่อยมีความรู้เพราะเราไม่ค่อยได้ทานพวกนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เป็นพวกพาสต้าต่างๆ แล้วก็เนี่ยค่ะ แผนกข้าวต่างๆ ข้าวแต่ข้าวที่นี่เวลาเขาหุงเขาหุงแปลกๆอะค่ะ เขาหุงไม่เหมือนข้าวบ้านเราหุงเสร็จแล้วก็ยังมีเม็ดเป็นเม็ดแข็งๆ ไม่รู้ว่าเขาทานกันได้ยังไงนะคะ เราทานไม่ได้เนี่ยค่ะ ของที่บ้านเราก็จะใช้เป็นยี่ห้อเนี่ยค่ะ ยี่ห้อนอ เขาเรียกนอเนี่ยค่ะ หรือว่าคนอบ้านเราเนี่ยค่ะ หุงออกมาแล้วข้าวมันก็ยังแข็งนะคะ แต่เขาก็ทานกัน เนี่ยค่ะ เชลฟ์นี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ เราถ่ายดูให้โดยโดยโดยรวมนะคะ เราว่าเชลฟ์อาหารของที่นี่จะเยอะกว่าที่บ้านเราเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นอาหารพวกอาหารกระป๋องทั้งหลายต่างๆค่ะ มาต่อกันที่แผนกซีฟู้ดนะคะ เนี่ยค่ะ ที่นี่เขาก็จะเป็นกุ้ง แต่กุ้งนี่เขาก็จะทำสุกไว้แล้วนะคะ ก็คือเอาไปก็ไปทานได้เลยค่ะ กุ้งแล้วก็เป็นปูนะคะ ปูอันนี้ราคาเนี่ยค่ะ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ต่อพาว อันนี้เป็นนะคะ ปู阿拉สก้า แต่เป็นอันนี้พวกนี้เป็นแช่แข็งทั้งนั้นเลยค่ะ Hi แล้วก็มีเนี่ยค่ะ แซลมอน แซลมอนค่อนข้างเนี่ยค่ะ ราคาตามนี้เลยค่ะ สิบห้าจุดเก้าเก้า นะคะ แล้วก็มาถึงพวก เนื้อบดหมูบดนะคะ อาหาร ตามค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ถึง มาถึงแผนกอาหารแช่แข็งค่ะ เนี่ยค่ะ คนที่นี่นิยม ทานพวกอาหารแช่แข็งนะคะ ส่วนมากเอาไปใส่ไมโครเวฟ ใส่เตาอบใส่อะไรพวกนี้ก็ทานได้เลยค่ะ อาหารแช่แข็งเขาจะมีเยอะแยะมากมายเนี่ยค่ะ มีแฮมแซนด์วิช มีมากมายหลายอย่างให้ให้เลือกเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ราคาจับต้องได้ค่ะ มัฟฟิน นะคะ แล้วก็มีพวกอ่ะผลไม้อะค่ะ ผลไม้แช่แข็ง สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ เชอร์รี่ ค่ะ มากมายค่ะ อันนี้เป็น แผนกอาหารแช่แข็งนะคะ มาดูต่อกันที่แผนกพิซซ่าค่ะ พิซซ่าก็คือเอาไปเข้าเตาอบหรือว่าเข้าไมโครเวฟนะคะ ดูสิคะ พิซซ่าก็มีหน้าต่างๆให้เลือกมากมาย ตู้นี้เกือบทั้งตู้เลยนะคะ เป็นตู้ของพิซซ่าค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเรา ให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะ หน้าต่างๆมากมาย นะคะ คนที่นี่ อย่างว่าค่ะ ชอบอาหารอะไรที่ง่ายๆ เข้าไมโครเวฟ เข้าเตาอบ ก็เสร็จเรียบร้อยทานได้เลยค่ะ ตู้นี้ค่ะ ทั้งตู้เลยเป็นตู้เกี่ยวกับ พิซซ่าทั้งนั้นเลย เนี่ยค่ะ ดูนะคะว่าอยากได้หน้าไหนก็มาเลือกเอา แต่ที่บ้านเราเราไม่เคยทานนะคะ เนื่องจากเราไม่ชอบที่เป็น แช่แข็งแล้วเราไม่ชอบพิซซ่าอยู่แล้วค่ะเนี่ยค่ะ ตู้นี้ค่ะ ทั้งตู้เลยเป็นพิซซ่าหมดเลย มีหลายยี่ห้อนะคะ ขนาดเล็กขนาดใหญ่เนี่ยค่ะ ค่ะ แล้วมาต่อกันที่แผนก ผักค่ะ ผักแช่แข็งเนี่ยค่ะ ผักแช่แข็งก็มี ข้าวโพดแครอทถั่ว บรอกโคลีต่างๆมากมายค่ะ เนี่ยค่ะ ข้าวโพดอ่อน เนี่ยค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ คนที่นี่กินง่ายค่ะ เอาออกจากถุงเข้าไมโครเวฟทุกอย่างเรียบร้อยทานได้เลย แล้วก็มาถึงเนี่ยค่ะ เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายก็ง่ายๆนะคะ สามีเราก็ชอบเนี่ยค่ะ เข้าเตาอบ ที่ไฟ สี่ร้อยห้าสิบ องศา นะคะ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีก็ได้ทานแล้วค่ะ เฟรนช์ฟราย tater tot ต่างๆเนี่ยค่ะ เยอะแยะมากมาย มาต่อกันที่แผนก เกี่ยวกับอันนี้ค่ะอาหารนะคะ อันนี้จะเป็นเบคอน เบคอนก็มีให้เลือกหลายราคานะคะ เนี่ยค่ะ หลายราคาหลายแบรนด์ ราคาที่นี่จะมีสามราคานะคะ ก็คือราคาสำหรับคนทั่วไป ราคาสำหรับสมาชิก แล้วก็ราคาสำหรับสมาชิกที่ใช้ดิจิตอลคูปองค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นราคา ตามนี้นะคะ แล้วก็ถ้ามีโปรโมชั่นค่ะ ก็จะมีราคาพิเศษค่ะ มาต่อกันที่แผนกนี้นะคะ อันนี้เป็นแผนก Asian food ค่ะ ก็คือจะมีแผนกของคนเอเชียโดยเฉพาะนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูค่ะ ว่า แผนกของคนเอเชียมีอะไรบ้างเนี่ยค่ะ ก็จะมีคล้ายๆข้าวเกรียบกุ้งบ้านเรานะคะ ข้าวเกรียบกุ้งค่ะ ถั่ว แล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรอะคะ นี่ค่ะ นะคะอันนี้ก็คือเป็น แผนกอาหารของคนเอเชียนะคะ แล้วก็บะหมี่ค่ะ บะหมี่ก็มีหลายแบรนด์ให้เลือกนะคะ เป็น คัพก็มีค่ะ อ๋อมีนี่ด้วยค่ะ มีแบรนด์บ้านเราด้วยค่ะ นี่ค่ะ มีมาม่าด้วยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย มีมาม่าด้วย เก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะ มีมาม่าด้วยค่ะ นี้มาม่าของเมืองไทยค่ะ นะคะอันนี้ค่ะ มาม่า นะคะอันนี้เป็น shelf นี้ทั้งหมดเลยเป็น shelf ที่เขาเรียกว่า Asian food ก็เป็นอาหารของคนเอเชียนะคะ แล้วก็ยังมีด้วยด้วยค่ะกะทิ กะทิก็มีหลายแบรนด์มีอร่อยดีด้วยค่ะ เนี่ยค่ะกะทิมาอันนี้ก็ของบ้านเราแล้วก็ ซอสนะคะ ซอสต่างๆ ค่ะ ก็ค่อนข้างเยอะนะคะแผนกของอาหารของ Asian food ซอสต่างๆ มากมาย soy sauce เทริยากิซอสเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็น ถ้าเรามาหาเราก็มาหาที่แผนกนี้นะคะ ถ้าเราอยากได้ซอส อยากได้กะทิ อยากได้อะไรพวกนี้ ก็จะตามมาที่แผนกนี้เลยค่ะ นั่นค่ะ แล้วก็มี mega shelf ด้วยค่ะ มีน้ำปลาด้วยค่ะ เรียกถูกไหมอะคะนั่น อันนั้นน้ำปลาของบ้านเราค่ะ แผนกต่อมาก็เป็นแผนกเกี่ยวกับพวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้ที่เป็นหั่น หั่นสไลด์สำหรับไปทำแซนด์วิชได้เลยค่ะ ทุกอย่างก็คือจะสไลด์เป็นบางๆ เพื่อที่จะเอาพร้อมไปทำแซนด์วิชนะคะ ก็จะมีแฮม มีไก่ มี turkey มีต่างๆค่ะ ก็คือเอาออกจากแพ็คก็ใส่ ขนมปังก็ทำได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็น เขาจะสไลด์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นี่แผนกของพวกนี้ค่ะ เยอะมากเลย นู่นค่ะ สุดลูกหูลูกตาไปถึงด้านนู้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาต่อที่แผนกชีสนะคะ ชีสก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเนี่ยค่ะ ชีส เราไม่ใช่คนที่ชอบกินชีสนะคะ เราเลยไม่รู้ว่าชีสยี่ห้อไหนอร่อย ชีสยี่ห้อไหนไม่อร่อยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มี shelf ทั้งหมดเนี่ยค่ะ เป็น shelf ชีสทั้งหมดเลยค่ะ ชีสที่หั่นแล้ว ชีสที่ยังไม่หั่นนะ ชีสที่สไลด์พร้อมที่จะทำ แล้วก็อันนี้ชีสเป็นโรยหน้าสลัดนะคะ มีหลายแบรนด์นะคะ ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้น อิตาเลียนสไตล์ก็มีเนี่ยค่ะ เยอะแยะมากมายเนี่ยค่ะ ชีส อันนี้ชีสทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้อย่างเช่นตัวนี้ค่ะ จะเป็นราคาสำหรับสมาชิก สองแพ็คห้าเหรียญนะคะ ตัวนี้ค่ะ นั่นนะคะ ชีสไปถึงตรงนู้นเลยค่ะ ค่ะ มาต่อกันที่แผนกไส้กรอกนะคะ ฮอทดอกนะคะ สามีเราทานยี่ห้อนี้ค่ะ เราไม่รู้ว่าอร่อยไหม แต่มันเค็มอะค่ะ เนี่ยนะคะ ก็จะมีหลายแบรนด์ไส้กรอกนะคะ ให้เลือกค่ะ แตงโมชิ้นนี้หกเหรียญ ไม่เห็นน่ากินเลย แพงมากเลยค่ะ หกเหรียญ หกเหรียญก็ประมาณหกสามสิบแปด เกือบสองร้อยบ้านเราค่ะ มีแอปเปิล เอ้ยไม่ใช่ค่ะ พายแอปเปิล สับปะรดบ้านเราค่ะ นี่เท่าไหร่ล่ะ เกือบสี่เหรียญค่ะ ชิ้นเดียวนี่นะคะ ครึ่งหนึ่งเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นพวกน้ำสลัดค่ะ มาต่อกันที่แผนกผักสลัดนะคะ เนี่ยค่ะ ผักสลัดที่นี่เขาก็จะมีให้เลือก คือเราอยากได้ผักชนิดไหนค่ะ เราก็เลือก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 ไปเลย แล้วก็ไปใส่ด้วยสลัด dressing นะคะ ยาวไปถึงด้านนู้นเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นผักสลัดต่างๆ มีให้เลือกหลายแบบ หลายอย่างที่ชอบค่ะ ค่ะ ก็เป็นช่อนะคะ ช่อนี้ สิบหกจุดเก้าเก้า ค่ะ เป็นดอกไม้ที่เขาจัดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนจากกันฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ